ครับสวัสดีนักเรียนม.6 ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะขึ้นเรื่องใหม่กันแล้วนะครับ เป็นเรื่องของอนุกรมอนันต์นะตามความหมายเลยนะครับของอนุกรมอนันต์เนี่ยมันคือผลบวกของพจน์ทุกพจน์ของลำดับอนันต์นั่นเอง นะครับก็คือนักเรียนมี a1 บวก a2 บวก a3 บวกไปเรื่อยๆ จนถึง พจน์ที่ n แล้วก็ยังคงจะบวกไปต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับ ดังนั้น ก่อนที่นักเรียนจะไปรู้จักเกี่ยวกับสูตรการหาผลบวกอนันต์หรืออนุกรมอนันต์เนี่ย นะครับนักเรียนมา หาลำดับของผลบวกย่อยกันก่อน นะครับ ผลบวกย่อยคืออะไรนะครับผลบวกย่อยก็คือ การหาลำดับของ S1 S2 S3 ไปเรื่อยๆถึง Sn นั่นเอง นะครับ S1 ก็คืออะไร S1 ก็คือผลบวก1พจน์แรก S2 ก็คือผลบวก2พจน์แรกตามนี้เลยนะครับตาม เอกสารนักเรียนเลยนะอยู่ในหน้า 71 นะครับนี่นะ S3 ก็คือ A1 บวก A2 บวก A3 อย่างเงี้ยนะครับ Sn ก็จะบวกไปเรื่อยๆจนถึง AN นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการบวกของลำดับ หรืออนุกรมเลขอนุกรมเลขาก็แล้วแต่นะครับต้องพิจารณาในแต่ละข้ออีกทีหนึ่งนะครับโดยลำดับผลบวกย่อยก็คือการเอา S1 S2 S3 ไปเรื่อยๆถึง Sn เนี่ยครับนะแล้วก็ยังคอมมาต่อด้วยจุดๆๆแบบเนี้ยนะครับว่าเราจะเรียกว่าลำดับผลบวกย่อยนั่นเองนะ งั้นมาลองทำตัวอย่างสักข้อหนึ่งก่อนนะครับนักเรียน เปิดไปที่หน้า 72 นะ ข้อที่1นะครับก็บอกว่าจงหาผลบวกย่อยของอนุกรม3บวก2บวก4ส่วน3บวกไปเรื่อยๆนะครับบวก3เศษ2ส่วน3ทั้งหมดกำลัง n ลบ1นะครับบวกไปเรื่อยๆต่อไป นะอันนี้นักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่าเขาให้พจน์ที่ n มาแล้ว นะครับพจน์ที่ n ให้มาแล้วนะค่า r มีค่าเท่าไหร่หาได้จากโจทย์ตรงนี้ที่นักเรียน ดูกันตรงนี้นะครับนักเรียนคิดว่าค่า r มีค่าเท่าไหร่นักเรียนก็ เอาพจน์ที่2หารด้วยพจน์ที่1ใช่ไหมพจน์ที่2ก็คือ2ครับเอา a 2หารด้วย a 1นะ ได้เป็น2ส่วน3นะครับเช็คอีกทีว่าใช่ไหมนักเรียนลองเอา a 3หารด้วย a 2ดูสิ a 3ของเราคือเศษ4ส่วน3ครับแล้วก็มาหารด้วย a 2คือ2เนาะ ดังนั้นครับนักเรียนเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนนักเรียนจะได้เป็น4ส่วน3 2นี่มันคือ2ส่วน1นะกลับเศษเป็นส่วนขึ้นไปคูณกลายเป็น1ส่วน2นะครับอย่างนี้นะแล้วก็ตัดทอนกันครับตัดกันปื๊ดปื๊ดเหลือ2ส่วน3นั่นเองก็จะเท่ากันนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ2ส่วน3ตัวนี้ก็จะคือค่า r นั่นเอง นะครับ ทำไมครูว่ามาถึงครูบอกว่ามันคือค่า r เลย นะนักเรียนลองสังเกตดูนะครับว่าโจทย์ของเราเนี่ยจาก 3 ไป 2 เนี่ย ถ้านักเรียนลองใช้เป็นตัว d นะมันลดลง 1 ใช่ไหม แล้วต่อไปมันก็ต้องลดอีก 1 ซึ่งมันไม่ได้อย่างนั้นมันได้เป็นเศษ4ส่วน3นะครับก็เลยมันน่าจะเป็นค่า r แล้วเราก็มาหาพิสูจน์แล้วว่าค่า r ก็คือ เศษ2ส่วน3นั่นเองนะครับ ดังนั้นครับนักเรียน S1 คืออะไรเราก็เริ่มหาทีละ S ได้เลยนะครับ S1 ก็คือ A1 นั่นเองใช่ไหมก็คือ 3 นั่นเองในข้อนี้นะครับต่อไป S2 คืออะไร S2 ก็คือผลบวก2พจน์แรกก็เอา3มาบวกกับ 2 ใช่ไหมครับนักเรียนก็จะมีค่าเท่ากับ 5 นะต่อไป S3 ครับนักเรียน S3 คืออะไร S3 คือเอา พจน์ที่ 1 บวกพจน์ที่ 2 และบวกพจน์ที่ 3 นะครับก็คือ4ส่วน3อย่างเงี้ย นะนักเรียนก็จะได้เป็น เท่าไหร่ก่อนนะเป็น 5 บวกกับ4ส่วน3นะครับแล้วนักเรียนก็ทำส่วนให้เท่ากันนะ ทำ5ให้เป็นส่วน3ก็ด้วยนะครับก็จะเป็น15ส่วน3บวกกับ4ส่วน3ส่วนเท่ากันแล้วบวกกันได้เป็น19ส่วน3นั่นเองนะครับดังนั้นนักเรียนได้ S1 S2 S3 แล้วครับทีนี้การหาลำดับผลบวกย่อยครับ มันจะเป็นลำดับของ S1 S2 S3 แล้วก็จุดๆๆแล้วก็ไปสู่ Sn ใช่ไหมดังนั้นนักเรียนจะต้องมาหา Sn ครับซึ่งในข้อนี้มันเป็นอนุกรมเลขาคณิตดังนั้นนักเรียนก็หยิบสูตรมาได้เลยครับว่าจากสูตรเนี่ย Sn ของเรา นะครับ Sn ของเรามีค่าเท่ากับ1ลบ r กำลัง n ส่วน1ลบ r จะใช้สูตรนี้ก็ได้หรือจะใช้อีกสูตรหนึ่งเป็น r กำลัง n ลบ1ส่วน r ลบ1ก็ได้นะครับแล้วแต่นักเรียนเลยนะ ดังนั้นถ้าใช้สูตรนี้ครับครูก็แทนค่าลงไปครับ a 1ครูทราบแล้วว่ามันคือ3แทนลงไป r ครูทราบแล้วคือเศษ2ส่วน3แทนลงไป นะครับแทนลงไป นะดังนั้นนักเรียนก็มาคำนวณตรงนี้นิดหน่อยครับนักเรียนจะได้เป็น3คูณกับ1ลบ2ส่วน3ทั้งหมดกำลัง n ใช่ไหม แล้วก็ส่วนด้วย เศษ1ส่วน3ไหมตรงนี้นะครับนักเรียนก็เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนขึ้นไปนักเรียนก็จะได้เป็น9ใช่ไหมวงเล็บ1ลบเศษ2ส่วน3นะครับกำลัง n นะหรือนักเรียนจะเขียนว่า แบบนี้ก็ได้นะครับเขียนว่า9ลบ9คูณ2ส่วน3ทั้งหมดกำลัง n แบบนี้ก็ได้นะครับนี่คือ Sn ของเรานั่นเอง นะ Sn ดังนั้นครับลำดับผลบวกย่อยของเราก็เริ่มที่ตัวแรกครับ S1 ครับ S1 ก็คือ 3 S2 คือ R S3 คือ 19 ส่วน 3 ใช่ไหม แล้วก็จุดจุดจุดครับ ต่อไปครับ Sn ก็คือ 9 ลบกับ 9 วงเล็บเศษ 2 ส่วน 3 ทั้งหมดกำลัง n แล้วก็จุดจุดจุดนี่คือลำดับผลบวกย่อยเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือสิ่งแรกที่จะต้องรู้เกี่ยวกับ อนุกรมอนันต์นะ ดังนั้นเรียบร้อยนะครับ นี่คือการหาลำดับผลบวกย่อย ให้ทราบอยู่ก่อนว่า ลำดับผลบวกย่อยมันเป็นยังไง ถ้าบวก 1 พจน์มีค่าครับได้ 3 บวก 2 พจน์ได้ 5 3 พจน์ได้เท่านี้นะ นักเรียนก็จะเห็นว่าทิศทางของผลบวกมันเป็นยังไงนะครับ มันมีค่าเพิ่มขึ้นถ้านักเรียนลองเอาไปพลอตกราฟดูนะครับนะ S1 มันก็จะบอกค่าออกมานะครับค่าของมันอาจจะพุ่งขึ้นแบบนี้นะครับ ค่าของมันอาจจะพุ่งขึ้นแบบนี้ นะครับ หรือค่าของมันอาจจะแบบนี้ก็ได้ นะครับ ก็แล้วแต่ ในแต่ละข้อ นะครับ ไปลองดูข้อ 2 นะ ข้อ 2 ในหน้า 73ลองใหม่นะครับ ทีนี้ S1 ครับจำได้นะ S1 ก็คือผลบวก 1 พจน์แรก S2 ผลบวก 2 พจน์แรก ในข้อนี้ครับนักเรียนสังเกตแล้วนักเรียนเห็นค่า R หรือค่า D ครับข้อนี้ลองคิดดูนะ เนื่องจากครับนักเรียนพจน์ที่ 1 มันคือ1ส่วน2พจน์ที่ 2 เป็น5ส่วน2พจน์ที่ 3 เป็น25ส่วน2สิ่งที่เปลี่ยนไปมีแค่ตัวข้างบน แล้วมันก็คือการคูณด้วย 5 เข้าไปใช่ไหมดังนั้นก็เกิดค่า r แน่นอนครับ r มีค่าเท่ากับ5นะครับ r มีค่าเท่ากับ5ดังนั้นก็รู้ r แล้วน่าจะหาได้หมดแล้ว นะครับมาเริ่มกันเลยครับนักเรียน S1 มีอยู่แล้วเศษ1ส่วน2นะ S2 ก็คือ S1 1ส่วน2บวกกับ S2 บวกกับ A2 ก็คือ5ส่วน2นะครับนักเรียนก็จะได้ผลลัพธ์เป็น6ส่วน2นั่นเองมีค่าเท่ากับ3ใช่ไหม ต่อไปครับ S3 ครับก็คือ1ส่วน2บวกกับ5ส่วน2บวกกับ25ส่วน2ครับ ผลลัพธ์ของเราครับตรงนี้ก็จะได้เป็น31ส่วน2นะ ทิศทางค่าเป็นยังไงนักเรียนลองคิดดูนะถ้า s ของเราไปถึง n นะครับแล้วยังถ้ามันยังไปต่อไปถึง s infinity จะเป็นยังไงนั่นแหละนั่นคือเป้าหมายของเรานะครับทิศทางของคำตอบมันจะมีคำตอบหรือไม่หรือไม่มียังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะ Sn ครับนักเรียน Sn ของเราก็คือจากสูตรครับเนื่องจากเป็นอนุกรมเลขาคณิต Sn ของเราสูตรก็ว่าเป็น a 1วงเล็บ วงเล็บ r กำลัง n ลบ1นะครับส่วนด้วย r ลบ1นะใช้สูตรแบบนี้บ้างนะครับนักเรียนก็แทนค่าลงไปครับ a 1ของเราคือเศษ1ส่วน2ใช่ไหม r ของเราคือ5ยกกำลัง n ลบ1นะครับส่วนด้วย5ลบ1ใช่ไหมอย่างนี้นะครับดังนั้นครับข้างล่างเราตัดทอนได้ใช่ไหมครับมันก็จะเหลือเป็น เศษ1ส่วน2เนี่ยเราดึงออกมาข้างหน้าเลยนะ1ส่วน2คูณอยู่กับ5กำลัง n ลบ1ครับส่วนด้วย4ใช่ไหม อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือนักเรียนจะเอาเศษ1ส่วน2ไว้ข้างบนเหมือนเดิมไม่ผิดนะครับแต่ว่าแบบนี้จะดูง่ายกว่านะเหมือนกับเอาไปคูณไว้ข้างในแค่นั้นเองนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนครับเราก็การคูณเศษส่วนธรรมดานะเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนักเรียนก็จะได้เป็น5กำลัง n ลบ1ส่วนด้วย8เสร็จแล้วนะครับนี่ก็คือ Sn ออกมาอย่างนี้ นะ ดังนั้นลำดับผลบวกย่อยของเราครับคืออะไรลำดับผลบวกย่อยของเราก็คือ เริ่มตัวแรกครับก็คือเศษ1ส่วน2ใช่ไหมตัวที่2ก็คือ6ส่วน2หรือ3นั่นเอง ตัวที่3คือ31ส่วน2แล้วก็ไปเรื่อยๆครับนักเรียนถึง Sn ก็คือ5กำลัง n ลบ1ส่วน8แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย เหตุผลอะไรทำไมครูถึงต้องมานั่งหา Sn นะครับ หรือลำดับผลบวกย่อยตรงเนี้ย นะจาก พจน์ทุกพจน์ตรงเนี้ยนะครับทำไมต้องมาหาลำดับตรงนี้เพราะว่าถ้าครูไปหาลำดับที่ infinity ครับนักเรียนมันก็จะหาได้ เนาะโดยการแทน infinity ลงไปใน n ตัวเนี้ย5ยกกำลัง infinity เนี่ยมันหาค่าได้ไหม นะครับและลบออก1หาค่าได้ไหม ก็ไม่ได้อยู่ดีใช่ไหมแล้วหารด้วย8ก็หาค่าไม่ได้ดังนั้นอนุกรมนี้ครับนักเรียนถ้าบวกไปจนถึงอนันต์พจน์ ก็จะหาคำตอบไม่ได้ครับว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง นะครับครูก็เลยต้องมานั่งเขียนลักษณะนี้เพื่อดูทิศทางของคำตอบนั่นเอง นะครับเอา ข้อที่3นี้ให้นักเรียนลองทำดูครับลองวิเคราะห์ดูนะครับว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะแล้วก็ทำส่งไว้ ใต้โพสต์ วันนี้ได้เลยนะครับวันนี้ให้เป็นแค่3ข้อนี้พอนะครับนักเรียนไปลองทำดูนะว่าค่า r คืออะไรคิดดีๆนะครับมันเป็นบวกเป็นลบเป็นบวก อย่างนี้มันไม่ใช่ค่าดีแน่นะมันต้องเกิดค่า r ขึ้นมาคือเท่าไหร่ นะครับแล้วนักเรียนก็ลองหาแต่ละพจน์ดูนะเป็นการหาลำดับผลบวกย่อยก่อนนะครับ โอเคครับนักเรียนดังนั้นเดี๋ยวคาบนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ